ใครที่ตอนนี้คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน คิงถือเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เดอะสตาร์ พลังงานของคนราศีกุม สองดาบ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งดาบ พลังงานของคนธาตุลมแล้วก็ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก พลังงานของคุณมีคนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำนะคะ ราศีกุมอยู่ในธาตุลมเนาะ บุคลิกเป็นคนนิ่งๆเงียบๆ เป็นคนใจดีใจเย็นนะคะ โฟกัสที่การทำงาน การสร้างฐานะนะคะ คิงถือเหรียญ เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนโรแมนติกนะคะ คิงถือถ้วย ชอบสันโดษด้วยนะคะ ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบอยู่กับธรรมชาตินะคะ มองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวอุปสรรค พร้อมต่อสู้ พร้อมฝ่าฟัน สองดาบนะคะ อาจจะเป็นคนที่ปิดกั้นตัวเอง ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใคร หรือว่าตอนนี้คุณไม่ได้พูด ไม่ได้คุยกับคนที่อยู่ในใจของคุณหรือเปล่านะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างดีกว่าว่าใครที่ตอนนี้คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ เขาคนนั้นเป็นใคร ใครที่คิดถึงคุณจนนอนไม่หลับในค่ำคืนนี้ เขาเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อย สองไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Judgment พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อัศวินถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เจ็ดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีพลังงานของคนธาตุไฟกับคนธาตุน้ำนะคะ ที่ขึ้นมาในพลังงานของเขาเนาะ เป็นคนทางไกลนะคะ เฝ้ามองเฝ้าคอยรอคอยคุณอยู่ไกลๆ พลังงานของการเฝ้าคอยรอคอยนะคะ ทั้งสองไม้แล้วก็สามไม้ เจ็ดถ้วยมีความฟุ้งซ่านนะคะ อัศวินถือถ้วยเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน เป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคนจิตใจดี ส่วน Judgment นะคะ เป็นคนใจดี เป็นคนชอบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ หรือว่าอาจจะออกแนวธรรมะธรรมโมหน่อย หรือว่าอาจจะเพิ่งรู้ใจตัวเองในเรื่องบางเรื่อง ว่าหัวใจของเขาอยู่ที่ใคร หรือว่าเขารักใครนั่นเอง ถึงทำให้เขารู้สึกว่าฟุ้งซ่านคิดมากรอคอยตั้งหน้าตั้งตารอคอยขนาดนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณจนนอนไม่หลับนะคะ เหตุผลนั้นคืออะไร ทำไมถึงคิดถึงจนนอนไม่หลับ สี่ไม้นะคะ ความรักที่มั่นคงที่จริงใจ Strength นะคะ เจ้าของหัวใจของเขา คนที่กุมหัวใจของเขาไว้ หนึ่งดาบ ต่อสู้ปัญหาฝ่าฟันอุปสรรค Wheel of Fortune อยากทำให้ดีขึ้น หากสถานการณ์ตอนนี้ มีปัญหามีประเด็นก็อยากให้มันผ่านพ้นแล้วก็กลับมารักกันเหมือนเดิม หากว่าตอนนี้อยู่ห่างไกลกันก็อยากให้ความห่างไกลมันจบสิ้นลงแล้วก็ได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกัน อัศวินถือไม้ คิดถึง อยากมาหา หากมีปัญหาก็อยากแก้ไขปัญหา อยากพูดคุย อยากพบเจอนะคะ คู่ของคุณนะคะ บางคู่อาจจะมีปัญหา มีความไม่เข้าใจกัน นิ่งเงียบจากกันไป เพราะพลังงานของคุณมีสองดาบนะคะ พลังงานของเขามี judgment นะคะ อาจจะมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกัน ก็เลยมีการเงียบหายจากกันไป ตัวคุณก็อยู่นิ่งๆนะคะ ไม่ได้เซ้าซี้ ไม่ได้ติดต่อมา ก็อยู่ในมุมของคุณอยู่คนเดียวนะคะ พลังงานของเขาหลังจากที่เงียบหายจากกันไป judgment รู้ใจตัวเองนะคะ รู้แล้วว่าตัวเองทำผิด หรือว่ารู้แล้วว่าคุณมีค่า มีความสำคัญกับหัวใจของเขาขนาดไหน ก็เลยมีการตั้งหน้าตั้งตารอคอย มีการรอคอย มีการคิดถึง มีการอยากกลับมานะคะ อยากพูดคุย อยากปรับความเข้าใจ อยากแก้ไขปัญหานั้นนั่นเองนะคะ ก็เลยคิดถึงมากๆ คิดถึงเรื่องราวของคุณจนนอนไม่หลับ หลังจากที่รู้ใจตัวเองว่าคุณสำคัญขนาดไหนก็เฝ้าคอยเฝ้ามองรอคอยแล้วก็คิดถึงเพียงแค่คุณนั่นเองนะคะ แต่หากคุณไม่ใช่คู่ที่มีปัญหากัน เป็นคู่ที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของ การปิดกั้นตัวเอง ไม่มองใคร ไม่ให้โอกาสใครเลย รอคอยแต่คนที่อยู่ในใจนะคะ พลังงานของคุณเนาะ รอคอยคนทางไกล ปิดกั้นตัวเองจากคนที่อยู่ใกล้ตัว ไม่มองใครเลยนะคะ รักเดียวใจเดียว ครองตัวอยู่คนเดียว รักสันโดษ พลังงานของเขานะคะ ก็เฝ้าคอยเฝ้ามอง รอคอยแต่วันที่จะได้มาอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณ ได้มาอยู่ใกล้ๆกันนั่นเองนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ พลังงานของความคิดถึงเนาะ เจ็ดถ้วยนะคะ คิดถึงแต่เรื่องราวของคุณวิ่งวนอยู่เต็มความคิด เต็มหัวของเขาเลยนะคะ สองไม้คุณก็เป็นเป้าหมายของเขา เป็นอนาคตที่เขารอคอย สามไม้ก็เป็นการเฝ้ามองเฝ้าดูอยู่ไกลๆด้วยความห่วงใยอัศวินถือถ้วย อยากมาหามาเพื่อมอบความรัก อยากมีความรัก อยากอยู่เคียงข้างกับคุณนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณหรือว่าสาเหตุที่ทำให้เขาคิดถึงคุณมากๆจนนอนไม่หลับก็คือเขารักคุณมากๆ คุณเป็นเจ้าของหัวใจเขา เขาอยากมาอยู่ใกล้ๆคุณแล้วนั่นเองนะคะ อยากผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคความห่างไกลที่มีในตอนนี้แล้วก็ได้อยู่เคียงคู่เคียงข้างกับคุณไวๆนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นพลังงานของคนที่ตอนนี้คิดถึงคุณเหลือเกิน คิดถึงจนนอนไม่หลับนั่นเองนะคะ